สวัสดีค่ะ大家好今天我们来学汉语跟老师吧สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับเหล่าชื่อมุ้ยหรือเหล่าชื่อหวนหวนเหล่าชื่ออีกครั้งหนึ่งนะคะ ในสัปดาห์นี้กับรายวิชาภาษาจีนเพิ่มเติมของชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า นั่นเองอ่ะก่อนอื่นที่เราจะไป เริ่มเรียนนะคะ ก็เราชื่ออยากจะถามว่าสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนในเรื่องของอะไรไปคะ สัปดาห์ที่แล้วเราเรียนในเรื่องของบทสนทนาอ่าบทสนทนาในการบอกว่าฉันอยู่ประเทศนี้ คุณอยู่ประเทศไหนอะไรประมาณนี้ เราเรียนกันไปแล้วเนาะ แล้วนักเรียนได้ไปฝึกซ้อมกันบ้างปะคะ ค่ะ อ่ะ โอเค ไม่เป็นไร ทีนี้นะคะ ทีนี้ สัปดาห์นี้เราชื่อก็เช่นเดิมค่ะ มีคำศัพท์มานำเสนอให้พวกเราได้เรียนรู้นะคะ ก็คือคำศัพท์ของหมวดนี้ก็จะเป็นหมวดเครื่องเขียนนั่นเอง หมวดเครื่องเขียนนี้ก็จะอยู่ในพวก เช่น ปากกาดินสอ ไม้บรรทัดยางลบ อ่า กบเหลาดินสอ อะไรที่อยู่ในห้องเรียนนะคะ ที่เราชื่อเห็นว่า มันน่าสนใจ เราน่าจะต้องรู้นะคะ เราชื่อก็เลย วันนี้ก็เลยเราชื่อเลยเอามานำเสนอนะคะ นำเสนอบอกให้พวกเรานะคะ แล้วก็วันนี้ก็มีการบ้านเช่นเดิมค่ะ ให้คัดคำศัพท์เนาะ อ่ะ มาเริ่มเรียนกันเลยดีกว่าค่ะ คำว่าเครื่องเขียนในภาษาจีนนะคะ พูดว่าเหวินจื่อ เหวินจื่อ ดูปากเราซื้อนะคะเหวินจื่ออ่าเหวินจื่อแปลว่าเครื่องเขียนนั่นเองอ่ะทีนี้ไปดูคำศัพท์กันค่ะว่าเหวินจื่อมีอะไรบ้างเหวินจื่อ有什么呢มีอะไรบ้างนะอ่าคำแรกดินสอค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก็อยากให้พวกเราลองอ่านพินอินก่อน ดูซิว่าอาสะกดพินอินก่อน ก่อนที่เราชื่อจะบอกนะคะ ดูซิว่าพวกเราอ่ะอ่าอ่านพินอินกันได้ไหมเอ่ย พอได้ไหม เนาะอ่ะลองอ่านนะคะ คำนี้นะคะ ตัวพินอินอ่านว่า เชียนปี่ เชียนปี่แปลว่าอะไรคะ ดินสอนั่นเอง ดินสอนี่ใช้ได้หมด ไม่จะเป็นว่าจะเป็นดินสอไม้ ดินสอกดอ่าใช้ได้ แต่ดินสอกดก็จะมีคำศัพท์ของเขาอีกอย่างหนึ่ง แต่ถ้าเราไปพูดว่าเชียนปี่เขาก็เข้าใจนะคะ เชียนปี่ ดินสออ่ะพูดตามเราชื่ออีกครั้งค่ะเชียนปี่ เชียนปี่ เชียนปี่ ดินสอ อืม ต่อไปคำที่สองค่ะ อ่ายางลบ มีดินสอก็มียางลบนะคะ อ่ะยางลบภาษาจีนพูดว่าเสี่ยงผี เสี่ยงผี อ่ะ อ่านตามเราซื้ออีกครั้งค่ะ再再来读跟老师橡皮เชี่ยงผี ยางลบนะคะโอเค ต่อไปปากกาอ่าปากกาป ห้า ต้องเขียนปากกาแล้วแหละใครเขียนดินสออยู่แสดงว่าหนูยังทำงานไม่สะอาดเพราะฉะนั้นหนูต้องฝึกฝนนะคะใครเขียนดินสออ่าปากกาได้แล้วนี่ถือว่าเก่งมากอ่ะคำว่าปากกานี่จะเป็นปากกาน้ำเงินปากกาแดงอ่ะถ้ารวมๆเราก็จะเรียกว่าปากกานะคะปากกาก็จะพูดว่ากังปี กังปีแต่ถ้าเราอยากพูดว่า ถ้าเราอยากพูดว่าอ่าปากกาแดงปากกาน้ำเงินเราก็เติมสีเข้าไปแดงก็คืออะไรคะหงเซอร์น้ำเงินคือหลานเซอร์กังปี่หลานเซอร์ปากกาน้ำเงินกังปี่หงเซอร์ปากกาสีแดงอ่าประมาณนี้หมึกแดงปากกาสีแดงประมาณนี้ค่ะเนาะ อ่ะอีกครั้งหนึ่งนะคะกังปี่แปลว่าปากกา ต่อไปอ่าอุปกรณ์นี้ก็เป็นอุปกรณ์เครื่องเขียนกันนะคะก็คือกระดาษเนาะกระดาษภาษาจีนพูดว่าจื่อจาง จื่อจาง จื่ออ่าห่อลิ้นด้วยตัว Z H ให้อ่านออกเสียงจอจานห่อลิ้นนะคะ จื่อ เสียงที่สามก็คือเทียบเสียงคือไม้เอกเนาะจื่อจางจื่อจางนะคะจื่อจางแปลว่ากระดาษใช้ได้หมดเลยกระดาษอ่ากระดาษนะคะ อ่ะคำศัพท์ต่อไปคำว่าสมุดอ่าสมุดสมุดภาษาจีนพูดว่าเปิ่นจื้อ เปิ่นจื้ออ่ะอ่านตามเราซื้ออีกครั้งค่ะเปิ่นจื้ออ่ะคำสุดท้ายให้เราแบบเหมือนแบบมีลมลมออกตามไรฟันหน่อยเปิ่นจื้อเปิ่นจื้ออ่ะได้ยินเสียงเราซื้อไหมเปิ่นจื้ออ่าถ้าใครทำตามนี้แสดงว่าอ่านออกเสียงถูกต้องนะคะเปิ่นจื้อ เปิ่นจื้อเนาะไม่เปิ่นจื้อนะคะเปิ่นจื้อ อ่าโอเคเปิ่นจื้อแปลว่าสมุด ต่อไปมีสมุดแล้วก็มีกรรไกรกรรไกรนี่ก็เป็นอุปกรณ์เหมือนกันที่เราพกมาเรียนเนาะอ่ะกรรไกรก็คือเจียนเตา เจียนเตา อ่ะอีกครั้งหนึ่งเจียนเตา เจียนเตาแปลว่า <coughs> ขอโทษค่ะเจียนเตาแปลว่ากรรไกรนะคะ ต่อไปกบเหลาดินสออ่ากบเหลาดินสอคำนี้จะอ่านออกเสียงยากนิดนึงตัวแรกนะคะอ่ะตั้งใจฟังเราซื้ออ่านออกเสียงนะ กบเหลาดินสอภาษาจีนอ่านออกเสียงว่าเจียน ปีเตา เจียนปีเตาอ่าเจียนปีเตาถ้าอ่านตรงตัวก็อ่ะเจียนเจียนปีเตาใช่ไหมแต่ทีนี้เจียนปีเตาเสียงไม่เพราะนะคะคนจีนเขาก็เลยตั้งกฎมากฎหนึ่งของการผันเสียงวรรณยุกต์ภาษาจีนเขาบอกว่าเสียงที่สามอ่ะเรามาดู คำแรกกับคำที่สองมันเป็นเสียงที่สามใช่ไหม เขาบอกว่าถ้าเสียงที่สามกับเสียงที่สามอยู่ติดกันให้เราอ่านเสียงที่สามตัวแรกเนี่ยเปลี่ยนเป็นเสียงที่สองเปลี่ยนเป็นเสียงที่สองและตัวที่สองอ่านเป็นเสียงที่สามเช่นเดิมนะคะอ่ะเอามาอีกรอบเสียงที่สามกับเสียงที่สามอยู่ติดกันให้เปลี่ยนเสียงหรืออ่านเปลี่ยนเสียงเสียงที่สามตัวแรกนะคะให้เปลี่ยนเป็นเสียงที่สองแทนนะคะแล้วก็เสียงที่สามของตัวที่สองเนี่ยให้อ่านเป็นเสียงที่สามเช่นเดิมคำนี้จะไม่อ่านว่าเฉียนปี เฉียนปีคำนี้จะอ่านว่าเฉียนปีเตาเฉียนปีเตาอ่าเฉียนปีเตาเวลาอ่านออกเสียงอ่านเฉียนปีเตาแต่เวลาเขียนให้เขียนเป็นเสียงที่สามกับเสียงที่สามเช่นเดิมไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงแค่เวลาอ่านออกเสียงเท่านั้นนะคะ อ่าเอาใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะคำว่ากบเหลาดินสออ่านออกเสียงภาษาจีนว่าเจียนอ่าดูปากนะเจียน เจียนปี่เต้า เจียนปี่เต้ากบเหลาดินสอนะคะ อ่ะต่อไปคำว่าหนังสืออ่ะเรามาดูหนังสือภาษาจีนพูดว่าชู ชูอ่ะหนังสือภาษาจีนพูดว่าชูอ่ะ S H เราชื่อบอกแล้วตัว S H ออกเสียงซอโซ่หรือสอเสือห่อลิ้นนะคะ ชู ชูเนาะอ่ะชูแปลว่าหนังสือ ต่อไปมีดคัตเตอร์อ่ะมีกรรไกรต้องมีมีดคัตเตอร์เนาะเอาไว้ตัดกระดาษหรือกรีดกระดาษเวลาเราแบบว่าในชั่วโมงเรียนหรือคาบเรียนของเราในวันนั้นเนี่ยมีให้ตัดกระดาษระบายสีตกแต่งอะไรทำอะไรอย่างนี้เนาะอ่ามีดคัตเตอร์ก็ดีแต่ว่าเวลาใช้ก็ใช้อย่างระมัดระวังนะคะอ่ะมีดคัตเตอร์ภาษาจีนอ่านว่าเหม่กงเต้า เหม่กงเต้าอ่ะอีกรอบนะคะเหม่กงเต้ามีดคัตเตอร์ อืมต่อไปไม้บรรทัดอืมไม้บรรทัดนะคะไม้บรรทัดภาษาจีนพูดว่า 尺子尺子尺子อ่าตัว ซี เอช ออกเสียงชอชิงหรือชอช้างนะคะห่อลิ้นคำนี้ออกเสียงไม้เอกนะคะชื่อจื้อ ชื่อจื้อ ชื่อจื้อไม้บรรทัดอืมต่อไปอ่าลิควิดหรือน้ำยาลบคำผิดนะคะอ่ะน้ำยาลบคำผิดหรือลิควิดนี่อ่านออกเสียงภาษาจีนว่าถูก่ายเย่ ถูก่ายเย่อ่ะอีกครั้งหนึ่งถูก่ายเย่แปลว่าน้ำยาลบคำผิดหรือลิควิดนั่นเองนะคะ ต่อไปปากกาไฮไลท์อ่ะช่วงนี้นะคะ ถ้าแบบหรือว่าช่วงสอบหรือว่าช่วงที่เราอ่านหนังสือนะ เราต้องมีปากกาไฮไลท์ว่า เลคเชอร์ไอ ขีดใต้คำที่แบบว่าเป็นข้อความที่เออใจความสำคัญที่ดีเอาไว้เน้นอ่านนะคะเออปากกาไฮไลท์เอาไว้ใช้แบบนี้เนาะอ่ะปากกาไฮไลท์ภาษาจีนพูดว่าหญิงกวงปี่ หญิง กวงปี่อ่ะฟังเสียงอีกรอบนะหญิง กวงปี่หญิงกวงปี่นะคะปากกาไฮไลท์อ่ะต่อไปดินสอสีนะคะดินสอสีอ่ะดินสอสีภาษาจีนพูดว่าล่าปี่ ล่าปี่ดินสอสีล่าปี่ดินสอสี ต่อไปเมื่อกี้สมุดใช่ไหมหนังสือใช่ไหมเรียกว่าชูทีนี้มันต้องมีสมุดโน้ตอ่าสมุดโน้ตไว้แบบว่าจดทั่วไปจดการเรียนรู้ทั่วไปก่อนที่เราจะมาลงในสมุดวิชาแต่ละแต่ละวิชานั้นๆนะคะเหมือนแบบว่าเป็นจดจดสมุดอ่าเลคเชอร์ความรู้เทคนิคอะไรต่างๆที่แบบว่ามันไม่ค่อยสวยอะ่ะจดแบบเน้นเร็วเน้นเอาเอาไว้อ่านเล่นๆนะคะอ่ะสมุดโน้ตภาษาจีนพูดว่าปี่จี้เปิ่น ปี่จี้เปิ่น ปี่จี้เปิ่นแปลว่าสมุดโน้ตนั่นเองนะคะ ต่อไปกระเป๋าหนังสืออ่าต้องมีกระเป๋าหนังสือใช่ไหมแบกมาเรียนแล้วก็ใส่พวกเครื่องเขียนเข้าไปพวกหนังสือสมุดเข้าไปนะคะกระเป๋าหนังสือหรือกระเป๋านักเรียนของเราเรียกว่าชูเปา ชูเปาอ่าอ่านตามเราอีกรอบนะชูเปาชูเปากระเป๋าหนังสือ อ่าตำราเรียนสมุดสมุดโน้ตก็ ปี่จี้เปิ่นหนังสือหนังสือทั่วไปเขาเรียกว่าชูทีนี้ตำราเรียนวิชาต่างๆอ่าตำราเรียนวิชาต่างๆเรียกภาษาจีนว่าเคอเปิ่นเคอเปิ่น เคอเปิ่นแปลว่าตำราเรียนอ่าอย่างเช่นถ้าหนังสือคณิตศาสตร์ก็จะเป็นเคอเปิ่นอะไรคะเคอเปิ่นชู อ่าเคอเปิ่นชูอย่างนี้ก็ได้หนังสือเรียนอ่าเราพูดอย่างนี้ก็ได้นะคะเคอเปิ่นชูหนังสือเรียนหรือเคอเปิ่นเฉยๆก็เรียกว่าตำราเรียนเช่นเดียวกันเนาะ อ่ะต่อไปเรียนจีนก็ต้องมีพู่กัน คนจีนนะคะจะมีวิชาเรียนเรียนพู่กันก็คือเราจะเห็นไหมที่เราเขาจะเป็นวาดภาพอะของพู่กันอ่าตัวหนังสือแบบตัวสีดำแล้วก็จะวาดภาพหมึกอ่าพู่กัน พู่กันก็เป็นเครื่องเขียนอีกอย่างหนึ่งนะคะพู่กันอ่าภาษาจีนพูดว่าเหมาปี่เหมาปี่เหมาปี่แปลว่าพู่กัน ต่อไปอ่ะอยู่ในห้องเรียนก็ต้องมีกระดาษใครโรงเรียนไหนยังใช้กระดานอ่ะกระดานดำนะคะกระดานดำภาษาจีนจะพูดว่าเฮยปั่น เฮยปั่นเฮยแปลว่าสีดำอ่ะแต่ความจริงแล้วมันเป็นสีเขียวใช่ไหมเราจะเห็นกระดานเขียวใช่ไหมแต่ทีนี้คนไทยเรียกกระดานดำเนาะคะก็จะเรียกว่าเฮยปั่นเฮยปั่นก็เฮยย่อมาจากคำว่าเฮยเฮยเซอร์เฮยเซอร์อ่าเฮยตัวนี้ย่อมาจากว่าเฮยเซอร์เฮยเซอร์แปลว่าสีดำนะคะพอเอามาใช้คำย่อๆก็จะเป็นเฮยปั่นแปลว่ากระดานดำเนาะ อ่ะแล้วถ้าเป็นกระดานไว้บอร์ดล่ะที่เป็นสีขาวเขาเรียกอะไรคะ มีสีดำก็ใช้เฮยใช่ไหมสีขาวต้องใช้ 白色白色ใช่ไหมสีขาวก็คือ 白色ทีนี้ถ้าย่อเป็นคำสั้นๆหรือกระชับนะคะก็จะพูดว่า 白白ก็แปลว่าขาวแล้วแหละอ่า 白ก็แปลว่าขาว 白色ย่อมาจาก 白อ่า 白色ย่อมาจาก 白อ่ะ 白ไว้บอร์ดก็คือ 白板เมื่อกี้ 黑板กระดานดำถ้ากระดานไว้บอร์ดที่เป็นสีขาวก็จะเรียกว่า 白板ไว้บอร์ดเนาะ อ่ะต่อไปมีชอล์กชอล์กภาษาจีนพูดว่า 粉笔粉笔อ่ะอ่านตามเราชื่ออีกรอบนะคะ 粉笔粉笔ชอล์ก อ่าประมาณนี้เนาะประมาณนี้ประมาณนี้ทีนี้เรามาทบทวน นะคะเรามาทบทวนคำศัพท์เครื่องเขียนกันอีกครั้งก่อนที่เราจะจบคาบเรียนเนาะแล้วเราก็ไปทำการบ้านกันนะคะอ่ะ คำว่า เครื่องเขียนภาษาจีนพูดว่าเหวินจื้อ เหวินจื้อเครื่องเขียนอ่ะทีนี้อ่านตามหลักซื้อเลยนะคะ เชียนปีเชียนปีดินสอ เชี่ยงผีเซี่ยงผียางรบ กังปีกังปีปากกา จื่อจางจื่อจางกระดาษ เปิ่นจื้อ เปิ่นจื้อสมุด เจียนเต้าเจียนเต้ากรรไกร 卷笔刀卷笔刀กบเหลาดินสอ ชูชูหนังสือ 美工刀美工刀มีดคัตเตอร์ 尺子尺子ไม้บรรทัด 涂改液涂改液น้ำยาลบความผิดหรือ liquid หญิงกวงปี่หญิงกวงปี่ปากกาไฮไลท์ ล่าปี่ล่าปี่ดินสอสี ปี่จี้เปิ่นปี่จี้เปิ่นสมุดโน้ต ชูเป้าชูเป้ากระเป๋าหนังสือ เคอเปิ่นเคอเปิ่นตำราเรียน เหมาปี่เหมาปี่พู่กัน เฮยปั่นเฮยปั่นกระดานดำ ป๋ายปั่นป๋ายปั่นไว้บอร์ด เฟิ่นปี่เฟิ่นปี่ช็อกอ่าคำศัพท์มีประมาณนี้นะคะทีนี้การบ้านก็ให้พวกเราไปฝึกท่องนะคะแล้วก็อย่างเช่นเดิมค่ะให้นักเรียนจดคำศัพท์นะคะต่อไปนี้ลงใส่สมุดด้วยความเรียบร้อยสวยงามเขียนด้วยดินสอหรือปากกาก็ได้นะคะเหมือนกันค่ะมีตัวจีนพินอินพร้อมคำแปลนะคะเสร็จแล้วส่งในไลน์กลุ่มนะคะของแต่ละห้องนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะใครที่ยังไม่สร้างยังไม่เคยส่งงานเลยก็สร้างอัลบั้มแล้วก็อย่าลืมแล้วก็เพิ่มรูปภาพไปอย่าลืมที่จะพิมพ์ชื่อบอกชั้นเลขที่ห้องให้ครูด้วยนะคะส่วนคนที่เคยส่งงานแล้วนะคะก็ไปดูในอัลบั้มเก่าของตนเองนะคะแล้วก็เพิ่มรูปไปเท่านั้นนะคะไม่ต้องไปสร้างอัลบั้มใหม่ให้มันอัลบั้มเต็ม อัลบั้มห้องเต็มนะคะมันจะเกิดการลบกันเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าวันไหนอ่ะครูขอบอกไว้ก่อนเลยนะว่าถ้าวันไหนมันมีปัญหาในเรื่องของอัลบั้มเต็มส่งอ่ะเพิ่มรูปภาพเข้าไปไม่ได้นะคะอย่าขออนุญาตอย่าไปลบของคนอื่นเดี๋ยวเราแจ้งเหล่าชื่อนะคะว่า อ่าเหตุการณ์มันเป็นยังไงของห้องนั้นนะคะแล้วเดี๋ยวเราซื้อจะไปเช็คงานแล้วเราซื้อจะไล่ลบ เดี๋ยวเราซื้อเป็นคนลบเองคนอื่นไม่ต้องลบนะเดี๋ยวเราซื้อจะลบเองเดี๋ยวเราซื้อขอตรวจงานให้ครบของวันนั้นๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าบางคนอ่ะจะส่งงานอ่ะไม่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 เหมือนกันบางคนส่งวันนี้เลยบางคนอ่ะส่งอีกอาทิตย์นึงเพราะว่าอ่ะไม่เป็นไรเพราะว่าความสะดวกสบายของแต่ละคนเนี่ยความพร้อมของแต่ละคนไม่เท่ากันเพราะฉะนั้น ไม่เป็นไรเพราะฉะนั้นเราซื้อจะทยอยตรวจนะคะทยอยตรวจถ้าวันไหนมีปัญหาของเรื่องการส่งงานไม่ได้เพิ่มรูปภาพไม่ได้ให้แจ้งเราซื้อก่อนนะคะเดี๋ยวเราซื้อไป ตรวจงานของคนที่ส่งเพิ่งส่งมาอะไรอย่างนี้มาให้เรียบร้อยแล้วเราซื้อจะเป็นคนลบเองนะคะถ้าเราซื้อลบแล้วเดี๋ยวเราซื้อจะบอกว่าให้ให้ส่งมานะคะโอเคเนาะ ก็ส่วนงานนะคะงานเก่าๆนะคะก็ติดตามงานกันนะคะและ เดี๋ยววันศุกร์เราซื้อจะตรวจงานอีกรอบหนึ่งนะคะเคลียร์งานให้ส่งถึงวันศุกร์นี้นะคะให้ส่งภายในถึงศุกร์นี้แล้วก็ รีบเคลียร์งานนะคะใครที่ส่งภายในศุกร์นี้นะคะก็ เดี๋ยวเราซื้อจะอ่าส่งงานส่งไฟล์งานเช่นเดิมค่ะว่าใครส่งงานไปแล้วบ้างใครยังไม่ส่งบ้างเนาะเดี๋ยวศุกร์นี้เราจะรวบรวมแล้วก็จะส่งไปให้จะส่งไฟล์งานไปให้อีกทีนะคะโอเคสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะการบ้านนะคะก็ไปฝึกท่องคำศัพท์มาแล้วก็จดคำศัพท์ของวันนี้ลงใส่สมุดให้เรียบร้อยสวยงามนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ 再见。